มนุษย์โลกถือว่าสูงกว่าบรรดาสัตว์ธรรมก็สูงกว่าโลกเพราะฉะนั้นธรรมกับมนุษย์จึงเป็นคู่เคียงของกันมนุษย์ก็เหมาะสมกับธรรมที่จะควรรับธรรมไว้ประพฤติปฏิบัติธรรมก็ต้ควรแก่มนุษย์ที่จะเทิดทูนสักการะบูชานอกหอเนืาจากนี้ก็ไม่มองเห็นอะไร พูดถึงเรื่องความเลือกความประสมในหลักธรรมชาติของสิ่งรสากลที่มีอยู่ในโลกนี้ไม่มีอะไรที่จะเยี่ยมยิ่งกว่าธรรมแล้วความฉลาดของโลกก็ไม่มีใครจะเยี่ยมยิ่งกว่ามนุษย์เราในโลกมนุษย์นี้จึงเหมาะสมกับมนุษย์ที่มีธรรมภายในใจแต่ไม่เหมาะสมที่ เป็นมนุษย์สักแต่ร่างไม่ปรากฏว่ามีธรรมภายในจิตใจเลยน,นี่เป็นที่น่าเสียดายภูมิของมนุษย์ทั้งชาติไม่มีธรรมเป็นเครื่องสถิตยอยู่ภายในจิตใจเลยมีเราทั้งหลายได้ประพฤติปฏิบัติได้นับถือพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นสิ่งที่เลิศประเสริฐอยู่แล้วโดยหลักธรรมชาติของธรรมปึงชื่อว่า เราเหมาะเราเหมาะสมทั้งได้เกิดมาเป็นมนุษย์ทั้งได้นับถือพระพุทธศาสนาและตั้งใจประพฤติปฏิบัติตามกํากลังความสามารถของตนเฉพาะอ,อย่างยิ่งทางจิตตภาวนาเป็นสิ่งสําคัญมากที่จะได้มองเห็นเหตุผลต่างๆซึ่งมีอยู่ภายในตัวของเราและภายนอกทั้งใกล้ทั้งไกลรอบด้านจะได้เห็นด้วยภาพปฏิบัติคือจิตตภาวนา การภาวนาท่านถือเป็นสำคัญที่สุดในภาคปฏิบัติของศาสนาหรือการปฏิบัติศาสนาทางพุทธการจึงถือภาคปฏิบัติเป็นเยี่ยมเช่นท่านกล่าวไว้ว่าปริยัตปฏิบัติปฏิเวทปริยัต,ยต,ยตได้จากการศึกษาเร,าเรียนปฏิบัติได้แก่ศึกษาเร,าเรียนมาเป็นที่เข้าใจแล้วก ก็เพื่อปฏิบัติตามเส้นพิษทางเดินที่ได้เดยนมาแล้วนั้นปฏิเวทได้จากความรู้แจ้งแทงตลอดคือรู้ไปโดยลําดับลําดับจนกระทั่งถึงรู้แจ้งแทงตลอดโดยทั่วถึงภายในปิตใจของตนทำทั้งสามนี้เป็นสิ่งที่เกี่ยวเนื่องกันแล้วปริยัตนั้นในขัง้งพุทธการส่วนมากท่านเรียนเฉพาะเรียนจากพระโอษฐของพระพุทธเจ้ามากกว่าอย่างอื่น ขะผู้จะเป็นสาวกอรหันละหันส่วนมากเรียนจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้าเรียนอย่างไรขณะท่านบวชท่านสั่งสอนตัะจบรรยญ,ญากาศกรรมฐานเช่นจะว่าเอหิปิกูประสัมพทาท่านจะเป็นพิจูมาเถิดทำเกล่ากาดีแล้วนี่ก็สอนธรรมเป็นเครื่องนำเนินการสอนธรรมเป็นเครื่องนำเนินนั่นแหละเป็นการให้โอวาทผู้ที่ สดับจับฟังในขณะที่พระองค์ท่านให้พระอประธานพระโอวาทก็ชื่อว่าการเรียนด้วยและการปฏิบัติไปในตัวด้วยการเรียนวสิงนั้นเป็นนั่นสิมนั้นเป็นนั่นเป็นท่านสอนวเกสาโลมานะคาทันตาตะโจดังนี้เป็นต้นนี่คือท่านสอนเราเรียนให้ทราบวาเกสาคืออะไรโลมานะคาทันตาตะโจแต่แตและอย่างละอย่างคืออะไรอะไรพระพุทธเจ้าผัสสอนสภาพความเป็นอยู่ความเป็นไป ของสิ่งเหล่านี้ที่มีอยู่กับตัวเองแล้วเข้าไปถึงอาการสามสิบสองทุกแง่ทุกมุมโดยระงับให้ทราบว่าสิ่งนั้นเป็นนั้นสิ่งนั้นเป็นนั้นแล้วความเป็นอยู่ของสิ่งนั้นความแปรสภาพหรือความเป็นไปของสิ่งนั้นเป็นไปอย่างไรและธรรมชาตินั้นคืออะไรแน่ตามหลักความจริงของมันให้เราทราบเพื่อจะแก้สมมติที่เป็นเครื่องผูกพันปิดใจเรามานานทางสมมติเราว่าสิ่งนั้นเป็นนั้นสิ่งนั้นเป็นนั้นก็จริง แต่ว่าสิ่งใดเป็นไายก็ยึดถือในสิ่งนั้นรักก็ยึดถือชังก็ยึดถือเลียดก็ยึดถือโกรธก็ยึดถืออะไรๆยึดทั้งนั้นนี่เป็นเรื่องของโลกคือเรื่องของกิเลสมีแต่เรื่องยึดเรื่องพันให้เหนียวแน่นไปไปหมดแต่เรื่องธรรมรู้แล้วปล่อยวางเป็นลําดับลําดับปล่อยวางภาระคือความมีมั่นถึงมั่นเป็นภาระอันหนักแล้วปล่อยไปเรื่อยๆจนกระทั่งปล่อยได้โดยสิ้นเชิงเพราะรู้ตลอดทั่วถึงตามหลักธรรมชาติของมัน ที่สืบเนื่องมาจากการได้ยึรษาจากพระพุทธเจ้ากลายเป็นปฏิเวทไปโดยลำนัสลำดักอย่างนี้ข้างพุทธการท่านสอนกันอย่างนี้เป็นส่วนมากมีความหนักแน่นมั่นคงในการประพฤติปฏิบัติยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดตรงนี้ที่ท่านกล่าวไว้ว่าเป็นพระธรรมวินัยทอนเป็นพระวินัยทอนเป็นธรรมกรถึกนี่ก็มี เป็นนักเทศแต่ธรรมกถึกของพระอรหันต์ผิดกับธรรมกถึกทั่วทั่วไปพระธรรมกถึกก็เช่นอย่างพ,พระปุณญมณามันตานีบุตรท่านเป็นธรรมกถึกเอกสันมากท่านยกเอาสันเลขาปถาเป็นเครื่องแสดงสันเลขาปถาคือ กล่าวถึงอมคำขัดเกาาที่เลสทั้งนั้นนับแต่อปิตขตาขึ้นไปจนกระทั่งถึงยิงมุติยาทัศนะนิธันมักแสดงสมมอพระพุทธเจ้าทรงยกให้เป็นเอตคะในทางธรรมกัตถเรียกว่าเป็นธรรมกัตกเอกพระปุณณันตานีบุตท่านสอนด้วยเหตุด้วยผลด้วยความจัดความจริงซึ่งออกมาจากปิตใจของท่านที่รู้แล้วจริงๆ ไม่สอนแบบรูปรูป,รปคำคำตามที่เรียนมาซึ่งตนเองก็ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรแน่เพราะจิตใจย,ยังไม่สัมผัสธรรมเป็นแต่ยังจำชื่อของธรรมได้เท่านั้นส่วนพระอันนี้คุณพระปุณมันตนีบุตรนั้นท่านเป็นพระรหันด้วยรู้แจ้งสัจธรรมทั้งสี่ได้โดยตลอดเพ่อถึงด้วยเพราะฉะนั้นท่านจึงกลา่าวสัจสัเลกขธรรม ทั้งสิบประการนี้ได้โดยถูกต้องท่องแท้ไม่มีอะไรคาดเคลื่อนจากหลักความจริงเพราะจิตท่านทรงหลับความจริงไว้เต็มส่วน,นีธรรมก็ถึกที่เป็นอัดเป็นธรรมเป็นความถูกต้องมีงามแท้เป็นอย่างนั้นส่วนธรรมก็ถึกที่มีที่เลืมันผิดกันอันนี้เราไม่ต้องกล่าวไปมากทางพุทธการก็ยังมีอยู่บ้างเหมือนกันเป็นบางองค์ก็ มีลูกศิษย์ลูกหาเป็นจำนวนร้อยๆที่ไปเรียนทำกับท่านเรียนเเดียว่าปริยตัติจนถึงบางองค์พระพุทธเจ้าได้ทรงตำหนิด้วยทรงเห็นลุกนิสัยของท่านเช่นท้าโพธิราชเป็นต้นมีท่านเป็นผู้ทรงทำไว้ได้มากมายกายกองเป็นพระหุ้สูตรแต่ไม่ใช่พระหุ้สูตรดังพระอนุน เป็นผู้เรียนมากมีลูกศิษย์บริวารตั้งห้าร้อยทั้งๆที่เป็นอุปนิสยัยมีอุปนิสัยอยู่แต่ก็ลืมตัวของตัวเมื่อเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรงแสดงเป็นเชิงตำหนิเพราะพระพุทธเจ้าทรงตำหนิใครก็ตามทรงสนะเสวนใครก็ตามต้องมีเหตุมีผลโดยสมบูรณ์อยู่ภายในความติชมนั้น,น,นเมื่อท่านทรงตำหนิพระโพธิราช ถ้โพธิราชจึงมีความสลดใจตนเองขณะที่เข้าไปเฝ้าท่านทรงย้ำแล้วย้ำเล่าอยู่นั่นแหละโพธิราชก็แปลว่าใบลานเปล่าเรียนเปล่าเปล่าคุณยังไงของหัวล้นเปล่าเปล่าก็ว่าไปเลย่ยท่านอาจารย์มัน่นท่านเทศอย่างนั้นเรียนเปล่าหัวล้นเปล่าอืกินเปล่านอนเปล่าท่านว่าไปเลยท่านแปลจากโพธิราชอันเดียวกั่านั้นคือท่านสอนพระนี่ท่านยกยงังเรื่องของพระ โบธยราชมาพูดให้เป็นประโยชน์สาหรับพระสำหรับพระผู้ที่ฟังอยู่ในขณะนั้นซึ่งมุ่งถือ,อประโยชน์อยู่แล้วเต็มอย่างเต็มใจฟังเวลาท่าน,ท,านทรงเรียกพระโพธิรก็มีโพธิรัชเข้ามาโพธิรเธอจงไปอะไรกับโพธิราชโพธิราชแล้วใบลานเปล่าใบลานปาเนปล่ปาเลี่นเปล่าเปล่าแก้ที่เหลือตัวเดียวก็ไม่ได้เลีน่นเปล่าเปล่าที่เหลือมากพอกพูขึน้นโดยลำดับอะไรท่าน หาอุบายว่าพระโพธิรา์เวลาทุลลากลับไปแล้วด้วยความสโุดสังเวชเป็นเหตุให้ฝังจิตฝังใจพอไปถึงวัดเท่านั้นก็ขโมยหนีจากพระซึ่งมีจำนวนตั้งห้าร้อยองค์อยู่ด้วยกันมันดาที่เป็นลูกศิษย์ออกปฏิบัติกรรมฐานโดยลำพังองค์เดียวเท่านั้นแล้วก็ไปสู่สำนักหนึ่ง ซึ่งสำนักนั้นล้วนแ้วตั้งแต่เป็นพระรหันต์ทั้งนั้นนับตั้งแต่พระมหาเถระลงไปจกนกระทั่งถึงสามเณรน้อยเป็นพระรหันต์ด้วยกันทั้งหมดเหตุที่ท่านจะออกไปท่านเกิดความสุขสังเวชว่าเราก็เรียนมาถึงขนาดนี้แทนที่พระพุทธเจ้าจะทรงชมเชยในการศึกษาเราเรียนมาไม่มีเลยมีแต่เอะอะก็โปริระโปริระโปริระไปเสียหมดทุกแง่ทุกมุมไม่มีแง่ใดที่จะทรง ชมเชยแสดงว่าเรานี้ไม่เป็นประโยชน์อะไรจากการศึกษารเราเรียนมาหากจะเป็นประโยชน์อยู่บ้างพระองค์ทรงทรงต้องทรงชมเชยในแง่ใดแง่หนึ่งแน่นอนท่านนำอันนี้ไปพิจารณาแล้วก็ออกประพฤติปฏิบัติพอก้าเข้ปไปสู่สสำนักธรมหาเทระตางที่กล่าวนี้ก็ไปถวายตัวเป็นลูกศิษย์ท่านบรรดาพระรหันท่านฉลาด แลงคมอย่างลึกๆเพราะฉลาดออกมาจากหลักธรรมชาติเวลาเข้าไปมอบการถวายต,ตัวต่อท่านท่านก็หาอุบายถทำตนพูดต่างๆนานาเพื่อจะหลบเลี่ยงตนเองหรือจะเป็นอุบายก็อะไรก็ยากที่จะคาดคะเนถึงท่านได้ท่านก็เป็นผู้ศึกษาเรียนมาจนถึงขนาดนี้แล้วเป็นพระอาจารย์ มาเป็นเวลานานจะให้พวกผมสอนท่านอย่างไรได้ผมไม่มีความสามารถนะแต่หวังอันท่านท่านเป็นพระหลานท่านลองไปถามท่านตรงนั้นลองดูบางทีท่านอาจจะมีอุบายแนะนาสงสอนท่านได้ท่านก็ไปจากอง์นี้แล้วไปถวายตัวต่อองนั้นองค์นั้นก็าอาวายพูดแบบเดียวกันแล้วก็ไปหาองค์นั้นให้ไปหาองค์นั้นให้ไปหาองนั้นองคไหนพูดแบบเดียวกันไปหมดจนกระทั่งถึงสามเณรองสุดท้ายก็ไปพูดแบบเดียวกัน คือขอถวายตัวเป็นลูกศิษย์เนนก็ก็พูดทํานองเดียวกันทีนี้พระมหาเถระท่านเห็นถ้ามาการหรือว่าท่านจะหาอุบายต้องเนนเข้าสู่พระองค์นี้หรือว่าต้องพระองค์นี้เข้าสู่เนนก็เราก็คาดไม่ได้เหมือนกันภาพยากมาลองทดลองดูดูที่เนนมันจะพวามอุบายสังส่งสอนท่านได้ไหมตกลงก็เลย ท่านก็มอบกายถวาไว้ตัวต่อเมนนั้นทันทีแล้นเนนนั้นก็สอนนี่เรากอยฟังที่เรามันน่าฟังที่เนนสอนพระมหาเถระนี่หาุบายสอนด้วยวิธีต่างๆเช่นแบบให้พระมหาเถระแปอนนั้นมาให้ให้ไปอานี้มาให้บ้างและให้คลองกีวรเช่นต้องการสิ่งของอะไรวัตถุอะไรที่อยู่ในน้ําแล้วก็ให้พระมหาเถระคลองข้าไปถ้าจะเปรียบ ที่วรนจริงๆก็ให้ขึ้นมาเสียเอาละไม่เอามันลึกว่ะหาเอาใบความจริงเป็นการทดลองทางัานพระมหาเทระองค์นั้นก็ที่เป็นธรรมกถึกเอกนั่นอะ่ะไม่มีขัดสมกับคําที่ว่ามอบก,กายถวายตัวจริงๆเน้นสั่งให้ไปไหนไปหมดบางทีให้ไปเอาอะไรอยู่ในกอไผ่น้ำหนามนั่นโรคๆน่นก็ท่านก็ไปแล้วให้คลองผ้าไปด้วยท่านก็ไป เวลาถึงน้ำทจริงๆท่านก็ให้ถอยมาแล้วไม่เอามันลําบากอ่ะน้ําเกาะผ้า,า,าบางอะไรหาบ่ยหลายแง่หลายมุมจนกระทั่งทราบชัดว่าพระพระองค์นี้ไม่มีทิ่ติมรณะเป็นผู้รุ่งหน้าต่อธรรมจริงๆแล้วท่านจึงได้สอนเน้น,นสอนเวลาท่านจะสอนนก็หาอุบายสอนนี่จอมปลวกแห่งหนึ่งรูอยู่เจ็ดหกรู ท่านว่าเหี้ยใหญ่มันอยู่ในจอมปลวกนี้ชอบออกเที่ยวหากินตามช่องต่างๆเพราะงั้นเพื่อจะจะจับตัวเหี้ยนี้ได้ให้ท่านจงปิดในห้าช่องนั้นเสียแล้วเอาไว้เพียงช่องเดียวแล้วนั่งเฝ้าจ้องอยู่นั้นเหี้ยไม่มีทางออกจะออกมาช่องเดียวแล้วก็จับตัวได้เป็นข้อเรียบเที่ว ในภายในตัวของเรานี้เป็นเหมือนจอมปลวกมีท่านแย้งนะท่านอระุปมาเอาปม่ยเข้ามามันมีทวารหกคือตาเป็นช่องหนึ่งหูเป็นช่องหนึ่งจมูกช่องหนึ่งลิ้นช่องหนึ่งกายช่องหนึ่งใจช่องหนึ่งให้ท่านปิดไปเสียในทวารทั้งห้านั้นคือตาหูจมูกลิ้นกายปิดทําเหมือนไม่รู้ไม่ที่ไม่เห็นไม่ได้อะไรทั้งหมดราวกับว่าโลกอันนี้ไม่มีอะไรเลยให้เหลือแต่ความรู้ล้นล้วน ห้พิจารณาดูที่นี้อารมณ์มันจะเกิดขึ้นจากจิตอารมณ์ดีอารมณ์ชั่วมันจะปรากฏขึ้นที่จิตซึ่งเป็นช่องเดียวเท่านั้นที่เรามีสติจ้องมองอดูอยู่ตลอดเวลาไม่มีไม่ประมาทแล้วเราจะจับเหี้ยได้คือความคิดความปรุงของจิตจิตจะปรุงออกในทางดีทางชั่วอดีตอนาคตปรุงไปรักไปชังเกลียดโกรธกับอะไรก็จะทราบได้ทุกระยะย,ยะเพราะความมีสติ กำกับ,บร,รักษาอยู่กับความรู้อันนี้พระเถระองนั้นก็เมื่อได้ฟังจากสามเนรก็ได้สติได้อุบายขึ้นมาโดยลำหนักลำหนักเนนเห็นว่าสมควรที่จะพาไปเฝ้าพระพุทธเจ้าก็เลยพาพระเถระนี้ไปเนนเป็นอาจารย์ธรรมาเถระนี้เป็นลูกศิษย์เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้า พระอ,องค์ก็ทรงสั่งสอนและก,ก่อนที่จะประทานโอวาทก็ถามเปียงไงเนนลูกศิษย์ของเธอเปียงไงบ้างนานถึงดเนนก็ถูกกราบทูลว่าเป็นผู้ละทิฏฐิมรณะทุกสิ่งทุกประยทุกอย่างเป็นที่น่าสงสารมากไม่มีทิฏฐิมรณะอันไดที่แสดงขึ้นเลยแม้จะเป็นผู้ได้เรียนมากและเป็นหาขณะมหาเทระก็ตามแต่กิริยาอาการที่ขพ้นงแสดงขึ้นความสนใจเป็นที่ ็นความอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นความต้นใจที่อยากรู้อยากเห็นในความจริงทั้งหลายอยู่ตลอดมาพระพุทธเจ้าทรงสอนปัญญาเวชยเตภูริติ่ปัญญาซึ่เปรียบเหมือนแผ่นดินพยายามทําปัญญาให้มีความมั่นคงเหมือนแผ่นดินแล้วสามารถที่จะแทงทะลุอะไรๆได้หมดเพราะความแน่นหนาม,มั่นคงเพราะความเขียบแหลมของสติปัญญาพระองคก์ก็ทรงสอนนิปัจนาในขณะน,นั้น แยกธาตุแยกขันธ์ยตนะส่วนต่างๆออกมานั่นเป็นนั่นอันนั่นเป็นนั่นอันนั้นเป็นนั่นให้พระมหาเทระนั่นเข้าใจโดยลําดับๆโดยทางวิปัจสนาออกจากนั้นก็มาแยกถึงนี่แหละพูดถึงพวกรูปพวกเวทนาสัญญาสังขารหนึอย่างแต่ละอย่างละอย่างมันเป็นอาการของจิตส่วนมากจิตไปหลงอาการเหล่านี้จึงไม่ทราบตัวของตัวยี่ไนไปอิงอยู่กับอาการคือรูปว่ารูปเป็นตนมั่งว่า เวทนาเป็นตนมั่งสัญญาเป็นตนมั่งสังขารเป็นตนมั่งวิญญาณเป็นตนมั่งเลยหาตนไม่ได้อะไรๆก็ว่าแต่ตนเวลาจะจับเอาตนจริงๆตัวจริงๆหาความจริงไม่ได้นี่เพราะอาศัยสิ่งเหล่านี้ซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่งของมันด้วยอำนาจของแห่งกิเลสความรุ่งหลงนี้ไปเข้าใจว่าเป็นตนเป็นตัวจริงไปเสียเวลาเวลากับสิ่งนี้นอกจากการเสียเวลาาแล้วเพราะความหลงกับสิ่งเหล่านี้แล้วยังได้รับความบอบช้ำทางด้านจิตใจอีกด้วย เพราะฉะนั้นจงใช้ปัญญาพิณิปินาให้เห็นตามความจริงของมันนะเวลาพระพุทธเจ้าท่านทรงประทานาว่าให้ดูให้ชัดเจนรูปมีอะไรถึงเรียกว่ารูปมันผสมส่วนกับอะไรบ้างคําว่ารูปนี้มีกี่อาการอาการหนึ่งคืออะไรอาการที่สองที่สามแตคืออะไรแล้วรวมกันอยู่นี่เรียกว่ารูปสภาพความป็นอยู่ของมันเป็นอย่างไร เป็นอยู่ด้วยกรารบำบัดรักษาเป็นอยู่ด้วยความปฏิคูณโสโครกเหมือนกับปา่าช้าผีดดิบเต็มอยู่ภายในร่างกายนี้แต่เราก็ยังม,มีความลืดด้านอาจฐานถือว่านี่เป็นเราเป็นของเราไม่ทราบว่าสิ่งนี้เป็นของสกรกโสมมเป็นกองให้จังทุกขังกตา,กาเป็นปา่าช้าผิดดิบบ้างเลยพนะระเจ้าจงสั่งสอนเพราะฉะนั้นจงพิงาจารณาสิ่งนี้ให้เห็นตามความจริงของมันพูดแล้วในหลักธรรมชาติของมันก็คือธาตุด้วยเข้ามาก็คือสกุคนลกาย เต็มไปด้วยปบโพโลหิตน้ำหนองน้ำหนองเต็มไปหมดอันใดสิ่งใดที่จะควรยึดว่าเป็นเราเป็นเราด้วยความสนิกใจไม่มีเลยจึงขอให้พิจารณาโดยตามตามหลักความปิงพองมันทั้งความเป็นอยู่ทั้งความสลายทั้งความแตกตับทาลายลงไปมันไปเป็นนั่นเป็นนั่นคือเป็นธาตุลงไปเป็นธาตุธาตุดินธาตุน้าธาตุลมธาตุไฟส่วนเวทนากขาพิจารณาแยกแยกให้เห็นความสุขก็ดีความทุกข์ก็ดีความเฉยเฉยก็ดีมันเกิดขึ้นทั้งทางการและทางใจ เป็นแต่สักว่าอาการอันหนึ่งเกิดขึ้นเท่านั้น ừ, ทุกปรากฏขึ้นมาก็เป็นความจริงอันหนึ่งของมันตัวมันเองก็ไม่ทราบความหมายของมันการที่เราไปให้ความหมายให้มันนั่นก็เท่ากับผูกมัดตนเองเท่ากับเอาไฟมาเผาลมตน,นเองเพราะความลุ่มหลงนี่เองจึงไปให้ความหมายเข้าในทางที่ผิดโดยที่ถือว่าเขาเป็นเราทุกเก็เป็นเราเป็นไฟทั้งกองก็ยังเป็นเราอะไรอะไรก็รเป็นเราอะไรก็เป็นเราหมดหาตัวเราไม่เจอจึงเจอแต่ความทุกข์นี่เพราะความลุ่มหลงท่านสอน สัญญาก็คือความจําจําแล้วหายไปจําแล้วหายไปต้องการก็จําขึ้นมาใหม่มีความเกิดความดับความเกิดความดับประจําตนของเขาทั้งทั้งเวทนาทั้งสัญญาทั้งตั้งขานทั้งวิญญาณมีลักษณะเช่นเดียวกันถ้าพิจารณาจริงหนึ่งให้เข้าใจตัวเจนแจ้งชัดเจนหรือประากาศเพื่อปัญญาแล้วอาการตั้งหา้าน,นี้มันเหมือนกันหมดไม่ใช่เมื่อสรุปความแล้วไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราทั้งนั้นเป็นความจริงเขาแต่และอย่างอย่าง,างเรียกว่าเป็นอาการของขนัน ส่วนนี้ส่วนนามธรรมก็เป็นอาการมาจากกิตส่วนรูปเป็นเรื่องของรูปอันหนึ่งต่างหากแต่พ่อใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานสุดท้ายก็ใจเป็นบ่อยเขาเพราะรับใช้สิ่งนี้ด้วยความรุ่มหลงตัวเองยังถือว่าเขาเป็นเราเป็นเราก็เท่ากับถือเขาเป็นนายเรานานตามสินักปราชญ์ท่านสอนเราระ่าเป็นเราเป็นของเราเภาคภูมิใจกับคาว่าเรากับธรรมะของเราเหมือนกับเราเีอหนาาวาสนาใน สิ่งเหล่านี้เป็นผู้ปกครองนี้ความจริงเราเป็นคนรับท้ายสิ่งเหล่านี้ลุ่มหลงก็คือเราเนะี่ยรับความทุกข์ความลําบากมากระทบกระเทือนก็คือมากระทบกระเทือนเราแบกหามสิ่งเหล่านี้ก็คือเราแบกหามด้วยสิ่งเหล่านี้ด้วยความรุ่มความหลงก็คือเราผลดท้ายเราเป็นคนแย่เนะี่ยเพราะความรุ่มหลงเพราะฉะนั้นจงแยกสิ่งเหล่านี้ออกให้เห็นตามความจริงของมันจิตจะได้ถอนตัวออกมาอยู่ตามหลักธรรมาชาติของตนต่างอนต่างอันต่างรินไม่กระทบกระเทือนกัน แล้วก็จะปลดเปื่องภาระทั้งหลายที่เกิดขึ้นจากความยึดถือที่เรียกว่าอุปทานใจจะเบาไปโดยลำดับเมื่อละได้ขาดโดยสมบูรณ์แล้วเรื่องใจกับขันก็จะทราบกันตามความจริงของมันแล้วมายึดไม่ถือกันความอังวลกับเรื่องขันเพราะอำนาจของอุปทานนี้ไม่มีเนี่ยให้พิจารณาเข้าไปถึงตัวจิตนั่นแหละคือเฮียจริงๆอยู่ที่จิต ตัวเฮี้ยจริงๆมันออกช่องนี้ที่นี่พิจารณาตัวช่องมาเลยจนกระทั่งเข้าไปหาตัวของมันคือตัวเฮี้ยจริงๆคืออะไรตัวเฮี้ยจริงก็คือจิตจิตคืออะไรก็คือรังแห่งวัตจักรเพราะกิเลสอาสวะส่วนละเอียดที่สุดฝังจมอยู่ภายในจิตโดยไม่รู้สึกตัวจึงต้องใช้ปัญญาพิจารณาแยกแยะกําหนดเอาจิตนั้นเป็นเป้าหมายอย่างการพิจารณาเช่นเดียวกับอาการต่างๆที่เราพิจารณาไปโดยลำดับด,ดับด้วยปัญญาของเรา เมื่อเราถือเป้าหมายเป็นจุดที่พิจารณาด้วยความไม่เว้นด้วยความไม่สงวนอันใดไว้หมดต้องการแต่ความจริงที่จะทราบจากการพิจารณาจิตอันเดียวคือจิตนี้เท่านั้นแล้วเราจะทราบชัดภายในจิตว่ามีอะไรนะอาจารย์กำหนดเข้าไปพิจารณาเข้าไปจิตถ้าหาก เราพูดตามหลักของการพิจารณาแล้วจิตก็เป็นตัวอนิจจังเป็นตัวทุกขังเป็นตัวนัตตาเพราะมีสมมุติแทรกอยู่ในนั้นจึงต้องเป็นลักษณะสามได้คือเป็นใจรักได้ฟาดฟันหั่นแหลกลงไปที่ตรงนั้นโดยไม่ต้องถือมั่นว่าจิตนี้เป็นเราจิตนี้เป็นของเราไม่เพียงแต่ว่าไม่ยึดมั่นถือมั่นในรูปเวทนาสัญญาสังขารว่าเป็นเราเป็นของเรายังกําหนดให้พินให้เห็นชัดเจนในจิตนี้อีกว่าควรจะถือเป็นเราเป็นของเราหรือไม่กําหนดลงไปพี่นะ ลงไปแยกแยะให้มันเห็นชัดตามความจริงสิ่งที่เป็นอนิจจังทุกขังตาซึ่งแท้ในจิตนี้กระจายออกหมดไม่มีอะไรเหลือเลยเมื่อธรรมชาติ ch, อันนี้ได้กระจายหายไปไม่มีอะไรเหลือแล้วอนิจจังทุกขังตาที่มีอยู่ภายในจิตก็ paste. หายไปพร้อมๆกันคําว่าจิตอันนี้เราจะเรียกว่าจิตก็ได้ไม่เรียกก็ได้เพราะนอกจากสมมุติไปโดยประการทั้งปวงแล้วแยกตัวออกจากสมกกออกกสมุติแล้วคําว่าอน,นิจจังทุกขังตาจริงไม่มีภายในจิต ทั้งทั้งที่ทุกสิ่งทุกอย่างสลายตัวไปแต่ความรู้นั้นกลับบริสุทธิ์ขึ้นมาไม่สลายหรือไม่คิดหายไปกับสิ่งทั้งหลายเลยนี่เรียกว่าจับตัวเหี้ยได้แล้วอืเหี้ยใหญ่คือตัวนี้เองนี่ท่าน,านพูดไว้ในตำราท่านว่าจับตัวนี้ได้แล้วก็เป็นผู้สิ้นจากทุกข์พระโพธิรัตน์ก็ได้หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะในขณะที่พระพุทธเจ้าประทานพระโอวาทจบลงในขณะนั้น พอเข้าถึงจุดอันนี้จุดตัวเหี้ยใหญ่นี่ให้ทําลายตัวเหี้ยใหญ่นี้ให้ได้ด้วยปัญญา,าปัญญาเวชัยเตภูริทําทปัญญาให้เป็นเหมือนแผ่นดินมั่นคงต่อความจริงทั้งหลายิจารณาให้เข้าถึงความจริงให้รู้ความจริงสมกับปัญญาคือความจริงอันแหลมคมมากนะนี่ก็ให้ยังเข้าไปถึงจุด,ดยอดแห่งกิเลสทั้งหลายคืออะไรก็คือจิตที่เต็มเพระอวิชานั่นแหละเมื่อพิจารณาธรรมชาตินี้ให แต่กระจายเอาไปแล้วจิตก็บริสุทธิ์เมื่อจิตบริสุทธิแ์แล้วคําว่เฮี้ยก็่าเรียกว่าจับได้ก็ถูกถึงตัวจริงของธรรมก็ถูกหมดปัญหาี่การพิจรารณาท่านสอนอย่างนี้พระพุทธเจ้านี่เราพูดถึงเรื่องปริยัติปฏิบัติปฏิเวทในขั้งพุทธการก็มีมาอย่างนั้นเหมือนกัน แต่ท่านมีความหนักแน่นในการประพฤติธปฏิบัติมากกว่าอย่างอื่นอย่างใดไม่เหมือนสมัยทุกวันนี้ซึ่งมีแต่การเรียนมากๆไม่สนใจมีการประพฤติธปฏิบัติเลยความจําอัดจําทําได้นั้นมันก็ไม่ผิดกันอะไรกับนกขุนทองที่แก้วเจ้าขาแก้วเจ้าขาแต่เวลาเอาแก้วมาให้นกขุนทองดูจริงๆแล้วไม่ไม่ทราบเลยว่าคืออะไรน,นี่คำว่าทำนั่นคืออะไรถ้าเราไม่ได้สนใจกับการประพฤติธปฏิบัติ ตามหลักธรรมที่เราได้ริ่มเรียนมาแล้วมันก็เท่ากับว่าแก้วคืออะไรนั่นแหละธรรมคืออะไรเราก็ไม่ทราบสมาธิคืออะไรใจเราไม่เคยสัมผัสเพราะไม่เคยนั่งสมาธิปัญญาคืออะไรเราก็ไม่ไม่ได้สัมผัสจิตเพราะเราไม่ได้เจริญปัญญาทางทางด้านการปฏิบัติ วิมุตคืออะไรเราก็ไม่ทราบเพราะจิตเราไม่เคยหลุดพ้นเนื่องจากจะสั่งสมนอกจากจะสั่งสมกิเลสให้เต็มหัวใจจนแบกไปไม่ไหวนั่งอยู่ก็ครางนอนอยู่ก็ครางไปไหนก็บ่นเป็นทุกข์ยุ่งไปหมดทั้งๆท,ที่ตนสาคัญว่าตนฉลาดเรียนมามากแต่ก็บ่นให้ทุกข์ซึ่งมีอยู่เต็มหัวใจไม่ได้วางแต่ละวันนี่เพราะฉะนั้นเพื่อทราบธรรมชาติความกิริงนี้แล้วให้หายบ่น จึงต้องเรียนให้เข้าถึงความจริงให้สัมผัสสมาธิเป็นอย่างไรให้สัมผัสด้วยการปฏิบัติภาวนาของตนปัญญาเป็นอย่างไรให้สัมผัสด้วยการปฏิบัติของตนความบริสุทธิ์หรือวิมุตติเป็นอย่างไรให้ได้สัมผัสกับใจตัวเองแล้วจะไม่ถามใครแม้พระพุทธเจ้าจะประ,ประทับอยู่ที่ตรงหน้าเรานี้ก็ตามจะไม่ทูลถามพระพุทธเจ้าให้พระองค์ลำคาญเลยและให้เราเสียเวลาเวลาเลย แสดงความโง่ความหลงออกมาทั้งๆที่ตนรู้แล้วใครจะไปแสดงออกมาก็รู้แล้วถามทํใหม่นะเพราะความกินเสมอกันคําว่าสันทิฏฐิโกผู้ปฏิบัติจะพึงรู้เองเห็นเองนั้นพระพุทธเจ้าไม่ทรงผู่ขาดมีไว้สําหรับผู้ปฏิบัติโดยทั่วทั่วกตั้งแต่ครั้งนั้นมาจนกระทั่งถึงบัดนี้ตามหลักธรรมที่ท่านสอนไว้ไม่มีเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดตั้งแต่ครั้งคุณการมาจนกระทั่งถึงบัดนี้ ทำเป็นธรรมชาติที่คงเส้นคงวาเสมอมาถ้าผู้ปฏิบัติให้เป็นไปตามหลักธรรมนั้นแล้วเรื่องมรรคผลนิพพานไม่ต้องไปถามใครจะพึงขุดค้นขึ้นมาได้ด้วยขอมปฏิบัติคือศีลสมาธิปัญญานี้เท่านั้นไม่มีอย่างอื่นอย่างใดที่จะมาปิดกั้นมรรคผลนิพพานให้สิ้นเขตสิ้นสมัยและไม่มีสิ่งใดที่จะขุดค้นมรรคผลนิพพานขึ้นมาให้รู้เห็นได้นอกจากการปฏิบัติด,ด้วยศีลสมาธิปัญญานี้เท่านั้นเพราะฉะนั้นหลักมรรคแปดคือ สมาธ,ธิิเป็นต้นมีสมาธิที่เป็นสุดที่ท่านเรียกมัชฌิมานี้จึงเป็นธรรมสาคัญหรือเป็นธรรมสม่าเสมอเป็นธรรมศูนย์กลางในการแก้ที่เหลืออาสวาะทั้งหลายตลอดมาตั้งแต่น้นจนกระทั่งถึงบัดนี้และตลอดไปไม่มีทางจิ้ยสุดต้องเป็นมัชฌิมาปฏิบทากับผู้ปฏิบัติโดยถูกต้องอยู่นั่นโดยลาดับนะผลที่จะพึงได้รับจากการปฏิบัติจะไม่ต้องไปถามใครขอให้ดําเนินามหลักธรรมนี้ให้ถูกต้องเท่านั้น เป็นที่เหมาะสมอย่างยิ่งที่ควรจะได้รับผลปรากฏขึ้นภายในจิตใจของตนที่ว่ามรรคผลนิพพานสิ้นเียดสิ้นสมัยไปแล้วนั่นก็คือคนไม่เคยปฏิบัติคนไม่เคยสนใจกับธรรมะเราจะไปรู้เรื่องว่ามรรคผลนิพพานว่าสิ้นเียดสิ้นสมัยได้อย่างไรก็อุตริพูดไปอย่างนั้นตามความโง่เง่าต่ตของตนเองนอกจากนั้นก็ทําคนอื่นให้โง่ไปด้วยถ้าผู้ต้องการจะโง่หรือแล้วโง่ได้จริง เพราะคำทำคำคำนี้เป็นคําผู้ที่โงาผู้ปฏิบัติเพื่อมีเหตุมีผลเพื่อพุทธทางสนากระฉามานี้แล้วจะไม่สนใจกับคานี้เลยจะสนใจหลักธรรมที่พระเจ้าทรงสอนไว้แล้วปฏิบัติตามนั้นนั่นแหละเป็นสิ่งที่เหมาะสมและถูกต้องที่สุดเราทั้งหลายได้นับพระอวาทคือาศาสนธรรมจากพระพุทธเจ้ามาโดยถูกต้องแน่นอนแล้ว เือนานำประพฤทธปฏิบตัติกำจัดสิ่งที่เป็นภัยต่อจิตใจของตนผลที่ถึงพอใจโดยลำหนับเราจะเป็นผู้ได้รับเป็นผู้ครองเป็นเจ้าของสมบัติที่ประพฤติปฏิบัติได้นั้นโดยทั่วถึงกันจึงขอวิติเพียงเท่านี้อัคงแเทแ่นี้นะ